สวัสดีครับผม ยกชุดบรามันลูกผสม 5 สาว อายุ 3-4 เดือน สูง 90 เซนถึง 100 เซนติเมตร เปิดยกชุด 5 สาว 42,500 บาท สนใจโทร 0822067965 ใครหาปล่อยทุ่งปล่อยสวน เชิญครับผม วัวอยู่ศรีสะเกษมีรถส่งทั่วไทย ขอบพระคุณครับผม